สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำบัวลอยกันค่ะวัตถุดิบก็มีแป้งนะครับ สีสีม่วงอ่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสีม่วงเข้มนี่จะเป็นแป้งเอาไปทำนี้แล้วอ้อยมันจะได้ไม่ติดนะครับแป้งเขาเลย นะครับแล้วครับเราเอาบัวลอยใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาตักบัวลอยใส่ลงไปในน้ำเย็นเลยนะครับ ลืม โอ้สวยเลย ลอยลอยแสดงว่าสุก เพราะว่าคือบัวลอยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่เป็นกะทิอบควันเทียนนะครับใส่ลงไปเลยครับมือกล่องเลยครับ
ต้องไฟอ่อนๆเป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะคะ
เอาไว้ทำขนม
สำหรับทำขนมอย่างเดียวใช่ไหม ใช่
ทำขนมอย่างเดียว
หมดยัง
นะครับ
ของชาว
ต่อไปเราต้องใส่กลางนะครับ
หมดแล้วเนาะ
เราใส่น้ำตาลนะครับ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปแล้วแต่ความ
นี่
แล้วแต่คนชอบหวานนะ ถ้าคนชอบ หวานนะก็ใส่เยอะคนชอบหวานนะก็ ใส่น้อยนะครับ คนคนจนกว่าน้ำตาลมันมันจะละลายครับผมไม่ให้น้ำไข่แข็ง ต่อไปเราก็เทไข่ลงไปเลยครับ เทลงฝั่งนี้นะ
ใส่
ไม่ได้ครับ พอไข่สุกแล้วนะครับเราก็ใส่บัวลอยสุกลงไปได้เลย ไปไปนะไปนู่นเอา นี่ครับ ไม่รู้ ต้องต่อยนิดนึงนะครับเพื่อให้กะทิเนี่ยเข้าไปในบัวลอยแล้วก็จะได้เสียดีนะครับเสร็จแล้วครับบัวลอยไข่หวานของเราเลยว่าจะลองชิมกันนะครับว่ามันจะอร่อยหรือไม่ ไม่ชิมกันเลย